ครับสวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มบุญสตอรี่ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ได้เข้ามา ขออนุโมทนาสาธุร่วมบุญ ในงาน ทำบุญหาผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ครับ วันนี้ก็
200เด้อนี่เด้อ
เดี๋ยวยังไงก็ขออนุญาตถ่ายในกองบุญเลย
ว่าหนึ่งคุ้ม100 ปี
อ๋อมือกลุ่มเนาะ ได้ เครื่องปัจจัยต่างๆก็มี เครื่องปัจจัยชัยทานต่างๆในการร่วมบุญ
เรียบร้อยสันมาในหมามาเรียบร้อย
ครับ อันนี้ก็
มาได้หมาเรียบร้อย
เอาตามในซองเด้อเพื่อนเด้อ
จ้า
ยังไงก็ แสดงความเสียใจทุกๆท่านแต่ธรรมดาให้ได้ โอเค
บ้านลอยเวลา
โอ้ โมทนาสาธุนำเด้อ <laughs>
ไปหามึงดูแต่เดียว
ครับ ขออนุญาตท่านเจ้าภาพถ่ายทอด ในงานต่างๆ ขยับไปลูกขยับ
เป็นจังซี่แล้วมันบ่มีถุง
ครับผม
ลูกบ่หันตอบ
ครับผมลูกชาย สวัสดีครับ
แม่บ่มีถุงใส่
บอก <laughs> เดี๋ยวอนุญาตถ่ายจังหน่อยนะ ในกองบุญจังหน่อย ครับ ครับยังไงก็เดี๋ยวนี้กองบุญก็มี ตามประเพณีของชาวบ้าน ของเรา ก็มี ปราสาทผึ้งทางปราสาทผึ้งก็มีส่วนเป็น ต้นกล้วย หรือว่าจะเป็นเทียนผึ้งต่างๆ ของในงาน ครับเครื่องไปปัจจัยชัยทานต่างๆก็มีกองบุญลักษณะแบบนี้ ครับผม ครับวันนี้ก็บรรยากาศข้างนอก จักปีแล้วเดี๋ยวนี้ฮะจักปีแล้ว78แล้วโอ้ โอ้เยี่ยมแหละ78แล้วก็ดีแหละ อยู่กับลูกกับหลานนานๆเด้อ
มันสิหอด
<laughs> เดี๋ยวผมออกไปข้างนอก หางานข้างนอก
อันนี้เนาะกับไปเนาะเพราะว่า
ไปลูกวะ ขออนุญาต เป็นงานต่างๆ แข็งแรงหมอใหญ่ แข็งแรงเนาะ
ไม่ไผ่
ฮะ โอ้ ลูกหลานน้องแวงนี่ล่ะลูกหลานน้องแวงนี่ล่ะ
แล้วมันลูกหลานมันไม่ไผ่เลย ลืมไปเลย
<laughs> บ่จำบ่ได้เนาะ
เขาเลยเว้ย
เออ
จนลืมเนี่ย
จักปีแล้วนี่ฮะ
82 83
บ่โอ้โอ้
ไปนาเกี่ยวใหญ่งัวสิตายย่านบาดเกี่ยวบาดมือ
เดี๋ยวนี้นะ โอ้เพราะว่าเฮ็ดให้นาดิเนาะผมมันเนี่ยเข้างามบ่ละปีนี้ฮะ เอาเรียนนางมาเมื่อใดนี่
มา 2-3 มื้อแล้ว
ฮะ บ่โอ้ บ่เห็นแต่ลงในเฟซในเฟิร์สวะ ดีแหละดีแหละ นี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจังเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ย
มางานแม่อุ้ย
ว่า อันเมื่อใดลงไปอีกล่ะ
ว่าสิเมื่อมื้ออื่น
เมื่อมื่นโอ
มา2-3
้ โอ้ดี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 แล้วลูกสาวได้สันนิสัย
ลูกสาวกำลังขึ้นมาหาแม่4-5 มื้อพอดีแม่อุ้ยเสียก็ลงมานำกัน
โอ้ เออ แมนแมน
ปิดเรียนปิดบ่โดนดอก10
ว่า ครับบรรยากาศในงานต่างๆ ขออนุญาตไปรอคนสักหน่อย ครับ <coughs> ขออนุญาตเจ้าหน่อยเด้อขออนุญาตเจ้าหน่อย
บ่กินข้าวบ่เฮ้ย
ก็เดี๋ยวสิหารอแถวๆนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวหารอแถวนี้แหละโอ้ลูกสาววะนะฮัน
โอ้ยยูทูบเบอร์น้องแว้งตัวนี้ดีจ้าก่อนดีจ้าก่อนดี
อ๋อใช่ใช่สวัสดีจ้าโอ้เก่ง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 
เฮ
อย่าลืม้ อุ้มบุญสตอรี่
โอเคค่ะ
ยังไงก็
โอเคยัง
ช่วยกดติดตามให้ด้วย
โอเค
กี่ขวบแล้วครับ
กี่ขวบคะ
กี่ขวบแล้วครับ <laughs> อายเนาะ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
<laughs> เออ อ๋อ โอ้แมงไหม้เฮ้ยแมงไหม้หลาย ครับ ครับ อ๋อ <coughs> ยินบ่อนเนาะ อ๋อ ค้าประจำเนาะเนาะ ค้าประจำเนาะตรงข้ามเนาะ โอ้
ได้กินระเบียบบัดนี้มันสั่งมาลังหนึ่งแหละ
<laughs> อ่า เออ สดชื่นดี
เดียวเลย
เงียบว่าสั่น
สั่งแล้วสั่งมา
หัวหน้าเอาเด้อเลย
เฮ้ย
คนว่าอยู่กันแม่งขนาดเลยแม่น อยู่ที่ละสบาย
แต่ไปพบดาว
ว่าบอกว่าสั่นว่า เขาบอกเสียใจแต่ว่าบริษัทเก่า
คือเก่าเนาะ
ไปเรื่อยเฮา
บ่เห็นติดป้ายไว้ยังดอก
ไปมันเนี่ยได้ขั้นเขียน แต่ว่ามันเขียนป้าย ภาพมันหลายเนี่ย
เออแมน
เขียนติดไม้อยู่
เพราะว่ามันจังซี่ โอ้ ไอ้เพื่อนเฮามันสงสัยมันรวยเลิกๆแล้วมั้งวะ
เขาเขียนเขาเจ้าเขียนให้ติดไม้อยู่
เออดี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 
ลูกพี่เขียนให้ให้เพื่อนเขียนให้
หันเจ้าของลงอะไรผมได้อยู่หันเด้อ พวกยางพวกยางนั่นถ้ามียางก็ไปหา
มาที่ไปหันรถเอียงมาต่ำ
บ่
ไปสูงรถเอียงก็นี่รถน้ำแข็งบนรถเอียงมาต่ำมาแตก
โอ้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แม่นบ่มันไผคือนี่ฮะ ฮะ ตองใดฮะ
อันตองนั่งติด น้องเอื้อยผู้
ไปแล้ว
ผู้แหล่ผู้แหล่นะบ่
ผู้
บ่
นั่งตองนั่งตองนั่งตอง
จำบ่ได้ จำบ่ได้โอ้ เธอได้ลูกกี่คนอ่ะนี่ สามคนใหญ่มาแล้ว ได้ไพ่ได้เคยแล้วบ่ โอ้ดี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 
ผู้หลาก็เศร้า
บ่
เจ็ดกอง
โอ้ อันนี้สั่น ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนครับ ยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยขอให้ร่ำรวยเงินทอง ครับสวัสดีครับผม